สวัสดีครับ ผม Mister Blue นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Top Gun Maverick เป็นแนวแอคชั่นดราม่านะครับเป็นผลงานของผู้กำกับโจเซฟโคซินสกี้ซึ่งเคยเป็นผลงานอย่าง Oblivion Only the Brave และผลงานล่าสุดที่เพิ่งลง Netflix ไปไม่นาน Spiderhead เล่าถึงมาเวลิกหลังรับราชการเป็นนักบินของกองทัพเรือมา สามสิบ ปี เขากลับมาเป็นครูฝึกหน่วย Top Gun อีกครั้ง เพื่อปฏิบัติภารกิจพิเศษ ที่ไม่มีนักบินคนไหนทำมาก่อน แถมต้องเผชิญหน้ากับลูสเตอร์ ที่เป็นลูกชายของแบดชอเพื่อนของเขาที่เสียชีวิต เพราะอุบัติเหตุ ทั้งภารกิจที่ไม่ได้รับประกันความปลอดภัย และอดีตที่เขายังลืมไม่ได้ มาเวลิกจะก้าวข้ามและทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้หรือไม่ ก่อนที่จะไปรีวิวภาคต่อเนี่ย ผมขอมารีวิวภาคแรกแบบสั้นๆก่อนนะ ส่วนตัวเนี่ยภาคแรกเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในด้านของการดำเนินเรื่องการเล่าเรื่อง รู้สึกว่ามันดูเรื่อยๆมากกว่า แล้วเกือบหลับด้วยซ้ำนะ แต่ส่วนที่ผมต้องชมในภาคแรกก็คือการนำเสนอตัวละครมาเวลิก ผมรู้สึกว่ามันดูจับต้องได้เข้าใจความรู้สึกของตัวละครได้ดี จากนักบินที่มีความหล่อเท่ที่แหกกฎทุกอย่างนะจนมาตอนที่เพื่อนเสียชีวิตเนี่ยเราก็ได้เห็นความรู้สึกของตัวละครชัดเจนนะ เรื่องค่อนข้างโฟกัสส่วนนี้ได้ดีมาก แต่ถ้ามองโดยรวมเนี่ยฉากบินรบหรือฉากโรแมนติกที่มีมาเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่า Top Gun ภาคแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ผมประทับใจอะไรมากเท่าไหร่ ยกเว้นการนำเสนอของตัวละครนะ หลังดูจบนะครับ ชอบมากเลยนะ ให้อารมณ์เหมือนตอนดู Mad Max Fury Road อะที่ห่างจากภาคแรกเหมือนกัน แต่ดูสนุกดูเดือดทั้งเรื่อง ยอมรับส่วนที่ผมเฉยๆในภาคแรกเนี่ยกลับชอบในภาคนี้ อย่างเช่นการฝึกบิน ภาคแรกไม่ได้อะไรนอกจากการบินแข่งเก็บคะแนน แต่ภาคเนี้ยด้วยภารกิจที่เข้มข้นและจริงจัง เลยทำให้การฝึกดูน่าสนใจน่าติดตามรวมถึงฉากแอคชั่นช่วงท้ายมันตื่นเต้นติดลมนะ และจบเรื่องราวได้อย่างสมบูรณ์ ภาคเนี้ยเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่มาต่อเติมให้หนังครบถ้วน และเคารพต้นฉบับที่โทนี่สกอตทำเอาไว้ ทั้งฟอนต์ที่ใช้ ฉากเปิดเรื่อง เปิดตัวอาจารย์ และฉากกีฬาเป็นต้นดนตรีประกอบที่ติดหูดราม่าเติมเต็มให้เรื่องดีขึ้น โดยเฉพาะมาเวลิกต้องเผชิญหน้ากับลูกชายของเพื่อนที่เสียไปทำให้ซีนอารมณ์ที่ทั้งสองไม่ลงรอยและต้องมาร่วมมือกันเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ถึงไปดูภาคนี้ได้เลย แต่แนะนำให้ดูภาคแรกก่อน น่าจะอินและซึมซับไปกับเรื่องราวมากขึ้น ข้อเสียที่ผมหักคือเฉยๆกับความโรแมนติกเหมือนเดิมนะ มาเวลิกและเพนนีที่มาปิ๊งรักอีกครั้งเนี่ยรู้สึกเป็นช่วงพักมากกว่า ในส่วนนี้ผมพูดขำๆนะ ภาคเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเขานำเสนอแบบวาไรตี้โชว์นิดๆนะ ทั้งช่วงแรกที่มาเวลิกพยายามบินให้เกินสิบหมัด ทั้งในห้องสัญญาและเจ้าตัวเนี่ยลุ้นให้ทำสำเร็จและหนังไม่บิ้วเลยนะ แบบหายใจไม่ทั่วท้องอ่ะ หรือฉากที่นักบินฝึกซ้อมบิน อารมณ์เหมือนผมดูมาสเตอร์เชฟอ่ะ มีการพลิกไปพลิกมา ในหนังก็เช่นกัน ในส่วนงานภาพนะครับคุณภาพอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะฉากบินบนฟ้าเนี่ยเก็บภาพได้ดีเลยทำผมขนลุกเหมือนกัน ดูว้าวมาก ถ้าไปดูเพราะว่าฉากตัวละครขับเครื่องบินบนฟ้าเนี่ยผมคิดว่าคุ้มนะ ในส่วนตัวละครนะครับมีความน่าสนใจและทุกคนแสดงได้ดีมาวูริกเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นถึงทำตัวแหกกฎบ้าง แต่ก็คิดไตร่ตรองเสมอ ทอมครูซเนี่ยแสดงบทดราม่าที่ไม่เห็นมานานได้ดี ถึงคนดูจะติดภาพบู๊ไม่มี stand-in นะเรื่องนี้ลงทุนขับเครื่องบินด้วยตัวเอง น่าตื่นเต้นดีลูสเตอร์นะครับลูกชายของแบดชอพยายามจะเป็นเหมือนพ่อแต่โดนมาวูริกขัดขวางจนเข้าใจผิดไมค์เทเลอร์เนี่ยถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้ดีนะ โดยเฉพาะซีนที่มีคนพูดถึงพ่อเนี่ยชวนกำหมัดจริงๆ เพนนีนะครับแฟนเก่ามาวูริกที่กลับมาเจออีกครั้ง อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมเฉยๆกับโรแมนติกเลยไม่ได้ชอบตัวละครนี้เป็นพิเศษ เหมือนมาแจมเฉยๆมากกว่าแฮงค์แมนนักบินที่นิสัยกวนตีนและมักสร้างศัตรูเป็นตัวละครที่ผมมองว่าแย่งซีนในกลุ่มมากที่สุดนะทั้งท่าทางคำพูดดูโดดเด่นและชวนหมั่นไส้มากไอซ์แมนนะครับจากศัตรูที่มองหน้ามาวูริกไม่ติดกลับมาเป็นเพื่อนกันในปัจจุบัน ตอนวาลคิลเมอร์โผล่มาและพิมพ์คำพูดในคอมอ่ะผมนึกว่าแค่การแสดงนะ พอรู้ว่าป่วยจนพูดไม่ได้จริงๆเนี่ยต้องชมว่าสปิริตนักแสดงมาก สรุปนะครับ เป็นหนังภาคต่อที่เกินคาดมาก สมบูรณ์ทั้งเนื้อเรื่อง ฉากแอคชั่น ดราม่ากำลังดี ตลกเล็กน้อย และปิดจบได้อย่างน่าประทับใจชอบมากครับ กลับมามีรอบฉายในระบบ ไอแม็กซ์ อีกครั้ง ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม ใครที่พลาดแนะนำให้ชม
And down. Heading in the twilight, spreading.